สวัสดีครับ น่าจะสักตัวนะครับ ไม่อยากจะพูดมาก ใส่ไปใส่ไป
อ่าเบาได้เลย
มันสวนมันสวนอยู่มันสวนอยู่อย่าตกใจ มันสวนอยู่ อ่าไม่ใช่ขับมันสวนอยู่
เบอร์อะไรนะใจ
ไหนไหนไหนนะ
ฮะ เออเกาไหม ใจเย็นใจเย็นเล่นไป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  เล่นไปเล่นไป มันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว
นุ่มมันมาเพื่อตัวกัน
เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ เอาทีละเซนพอ ทีละเซนพอ อะไรอะไร เจ็บแม่เดินรุดไอ้โฟนกูผัดเนี่ยกูชิบหายเลยไอ้นี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ เป็นไงครับความรู้สึก
เข็ดเข็ดเข็ดมาเลยครับ
อ๋อเข็ดนะครับ
เข็ดมาเลยครับ แรงมากวันนี้ประมาณน่าจะติดสิบโลได้นะครับ
สี่สิบโลนะครับสี่สิบโล
สิบโลได้
ชัดเจนครับชัดเจนชัดเจน
มาแล้วครับ
ขึ้นแล้วนะครับ เบเตอร์เบเตอร์ อ้าว โอ้โหสีหน้าเยเกนนะครับ ไม่ธรรมดา เหมือนไม่ได้ขี้มาเจ็ดวัน ไหนครับ
นี่ครับกูท่าเตออยู่ใช่ไหมนี่
อ่า เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
มือเคอะเลย ลวงได้แต่อย่าทิกเ
ยังสู้ไหมครับยังสู้อยู่ไหมครับ ยังสู้นะครับ
โตโตไม่ถอย
ไม่ถอยสู้ไม่ถอย โอเคครับ กัปตันกัปตันดึงเลยกัปตันดึงเลย
มาแล้วครับ
มาแล้วครับโอ้โห
มันก็เป็นหัวเสี้ยมเลยนะครับ
ถอยได้ถอยได้
หัวเสียมครับหัวเสียม โอ้ ขาววันนี้เด็กเสิร์ฟแล้วครับ
โอ้โห
ปึ๊บเข้าให้ไม่โดน
เดี๋ยวต้องเล่นตัวหน่อยนะครับ ไหนครับไฟขอไฟหน่อยครับ
โอ้ครับครับยังเหิดเลยเพื่อนอยู่ครับ ของเพื่อนใหญ่กว่าเลยไม่อยากอีทำให้ครับ เออ ต่อเนื่องต่อเนื่อง โอ้โหเป็นไงครับความรู้สึกตอนนี้ โอ้โห อุ้มเด็กอีกแล้ว โอเคครับต่อเนื่องต่อเนื่อง โอ้โหเป็นไงครับความรู้สึกตอนนี้ โอ้โห อุ้มเด็กอีกแล้ว โอเคครับ